ถ้าเพื่อนๆมีภาพขาวดำแบบนี้ แล้วอยากจะทำให้มันมีสีด้วย เอ ไอ เดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปนะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนภาพเก่าๆ หรือภาพที่มีลักษณะขาวดำให้กลายมาเป็นภาพสีด้วย เอ ไอ ที่มีอยู่ใน CapCut เวอร์ชันเว็บไซต์นั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่เว็บไซต์ CapCut ก่อนนะครับ C A P C U T นะครับ ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมได้ทำการล็อกอินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบว่าวิธีการล็อกอินยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆไปดูวิธีการล็อกอินนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าเครื่องมือเมจิก เราทำในหมวดหมู่ของรูปภาพ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสำหรับรูปภาพนั่นเองครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าเครื่องมือเพิ่มสีรูปภาพนะครับ ใส่สีรูปภาพขาวดำด้วย เอ ไอ นะครับ กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับ จะมีวิดีโอให้เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแมนนวลเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองครับ วิธีการทำงานไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลากภาพมาใส่ตรงนี้ หรือเราจะกดคำว่าอัปโหลดก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างกดที่อัปโหลดได้เลยครับ ผมก็จะเอาภาพที่เป็นขาวดำที่ผมดาวน์โหลดมาจากเว็บ Pexels นะครับ สมมุติเป็นภาพธรรมชาติ สมมุติเป็นภาพช้างก่อนนะครับ อัปโหลดขึ้นไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ กำลังประมวลผลแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับรูปภาพของเรานั่นเองครับ โอ้โห ตอนนี้ภาพที่เป็นขาวดำก็กลับกลายมาเป็นภาพสีที่สวยสดงดงามมากเลยครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะครับ ดูต้นฉบับ อ่า แล้วก็ดูภาพที่เปลี่ยนเพิ่มสีด้วย เอ ไอ เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ วิธีการส่งออกเพื่อนๆก็กดตรงมุมบนขวาจะมีความว่าส่งออกอยู่นะครับ แล้วเราก็เลือกพื้นที่ทำการบันทึกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็กดเซฟหรือบันทึกไปได้เลยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำภาพต่อไปไม่ต้องกดออกนะครับ ให้เลื่อนเมาส์นะครับมาวางตรงมุมบนซ้ายนะครับ จะมีคำว่าแทนที่อยู่ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำว่าจากอุปกรณ์นี้ เดี๋ยวลองมาหมวดหมู่ของคนนะครับ เป็น Portrait ที่เป็นขาวดำนะครับ แล้วก็รอให้ เอ ไอ ประมวลผลสีให้กับภาพขาวดำนี้ครับ โอ้โห ภาพสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สามารถกดดูต้นฉบับที่เป็นขาวดำแล้วก็จากที่ เอ ไอ เพิ่มสีให้นั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งออกภาพได้เลยครับ เลือกพื้นที่จัดเก็บแล้วก็กดบันทึกหรือเซฟได้เลยครับ มีสัตว์แล้วมีคนแล้วเดี๋ยวลองไปในหมวดหมู่ที่เป็นดอกไม้ธรรมชาติดูนะครับ หรือว่ารูปธรรมชาติเลย ผมใช้วิธีการแทนที่นะครับ จะได้ไม่ต้องออกเข้าใหม่นะครับ กดที่จากอุปกรณ์นี้ สมมุติผมเลือกไปที่ รูปดอกไม้นะครับ ที่เป็นรูปขาวดำ จากนั้นก็กด Open เข้าไป แล้วก็รอให้ประมวลผลนะครับ โอ้โห <laughs> เอ ไอ ก็สามารถที่จะสร้างภาพขาวดำที่เป็นภาพดอกไม้แบบนี้ให้ดูสวยมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดส่งออกได้เช่นเคยจากตรงนี้ และกดบันทึกหรือเซฟได้เลยครับ ฟังก์ชันนี้ใน CapCut เวอร์ชันเว็บไซต์ สามารถเปลี่ยนภาพขาวดำเป็นภาพสีได้เท่านั้นครับ เน้นว่าเปลี่ยนได้เฉพาะภาพนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน before กับ after ที่ทำเอาไว้แล้วกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนภาพขาวดำให้กลับมามีสีสันที่สวยงามด้วย เอ ไอ ของ CapCut เวอร์ชันเว็บไซต์ครับ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อหรือเทคนิคการใช้ CapCut ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
About Boy สอนตัดต่อเราจะไปให้ถึง เติมเต็มฝันของเราด้วยเทคนิคและมุมมองทุกคลิปที่เราทำจะไม่ธรรมดา เพราะว่าเราเรียนรู้จาก About Boy คนเก่งนี้